ชื่อปิยฉัตรนันทชุรัตน์ค่ะ ดูแลในส่วนของฝ่ายขายและการตลาดนะคะ บริษัท T Thai Snack Foods ค่ะ หลักๆแล้วเราเป็นผู้ผลิตสินค้าประเภทขนมขบเคี้ยว snack ค่ะ แล้วก็กระจายสินค้าไปในส่วนทั้งที่เป็น Modern Trade และ Convenience Store ด้วยค่ะ เราต้องการที่จะเพิ่มปริมาณพื้นที่ในการเก็บวัตถุดิบของเรา แล้วก็รวมถึง Finish Good ของเราด้วย เราจะคำนึงถึงเรื่องคุณภาพเป็นหลัก ซึ่งทาง SuperStorage ก็ตอบโจทย์เรื่องนี้ให้กับเราได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ที่เราเลือกใช้ rack ของ SuperStorage เพราะว่ามีส่วนประกอบที่เคลือบด้วยกัลวาไนซ์ถ้าเราใช้ rack ที่เป็นเหล็กเนี่ยกรณีที่เราใช้รถโฟล์คลิฟต์เข้าไปจะเกิดการกระทบ และอาจจะทำให้สีหลุดลอก แล้วก็ในส่วนของ rack ตัวนี้เนี่ยเราเก็บไว้ในห้องเย็นซึ่งมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำมีโอกาสที่จะมีความชื้นสูง แต่เมื่อเราใช้ rack ของ SuperStorage เนี่ยก็คือเราจะมั่นใจได้ว่ากัลวาไนซ์จะไม่หลุดลอก แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสนิมค่ะ
เมื่อลูกค้านะครับใช้รถโฟล์คลิฟต์ในการเก็บสินค้านะครับ เวลานำสินค้าเข้าหรือออกเนี่ยอาจจะเกิดการเสียดสีตรงบริเวณคานของ rack ได้นะครับ จะทำให้เกิดการกระเทาะของสีได้นะครับ เศษของสีเนี่ยลงไปปนเปื้อนสินค้าที่เก็บด้านล่าง ดังนั้นการใช้ Steel Plank ที่ทำจากวัสดุกัลวาไนซ์ก็เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมนะครับ
ห้องนี้ก็จะมีอุณหภูมิติดลบสิบ เมื่อก่อนนะคะ ห้องนี้ก็ใช้เป็นพาเลทวางเรียงกันธรรมดานะคะ ก็ได้มีการติดตั้งชั้นสะดวกขึ้นในการเทิร์นขึ้นข้างบนชั้นสองชั้นสามนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บมากขึ้น ใช้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็การจัดเก็บบริหารจัดการก็จะง่ายขึ้น
ความประทับใจที่ทางทีไทยได้รับก็คือเอ่อเราค่อนข้างมีความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพการบริการ รวดเร็วในการบริการ การจัดส่งของได้ตามคุณภาพมาตรฐาน
ในการบริการ service ต่างๆ ไม่ว่าจะทางโทรศัพท์หรือทางหน้างานก็คือทุกอย่างโอเค แล้วก็ใส่ใจดี